นี่แคทจะมาเล่าประสบการณ์ของการเรียนปริญญาโทที่ม.รามกันนะคะ หลายคนมาถามค่ะว่าเวลาเรียนเนี่ยเรียนจบไปเป็นวิชาแล้วก็สอบไปเป็นวิชาหรือเปล่าใช่แล้วค่ะ เราจะใช้เวลาเรียนอยู่ประมาณ 4 อาทิตย์นะคะ ช่วงสัปดาห์ที่5เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาในการสอบ ในระหว่างเรียนนะคะ ก็จะมีการเก็บ quiz คะแนน หรือว่าการทำงานกลุ่มต่างๆ ซึ่งงานกลุ่มของปอโทเยอะมาก อย่างอาทิตย์ก่อนอะเป็นช่วงที่สอบจบวิชานะคะ feel ปริญญาตรีก็คือสอบ final เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง4โมงถัดมาอีกสัปดาห์ก็จะเริ่มวิชาใหม่ค่ะทุกคนการมาเรียนทั้งหมด 4 สัปดาห์ แทบจะไม่สามารถที่จะลาได้เลย คือเราต้องมาแบบตลอดทั้งวัน เรียนปริญญาโทถือต้องมีวินัยมีความอดทนอย่างสูงมาก ถามว่าสามารถลาได้ไหม ถ้าเรามีกิจธุระจริง ๆ เราก็สามารถทำวันลาได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ในช่วงระหว่างการเรียนนะมันก็จะมีการเก็บ quiz เนี่ยใช่ไหมคะ ก็อาจจะไม่ได้คะแนนจากตรงนั้นไปแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าสังคมที่แคทเจอเป็นสังคมที่น่ารักมากๆ ขนาดน้องๆแคทไปต่างประเทศใช่ไหมได้มาเรียนด้วยกันอะพวกเราก็วิดีโอคอลหากันเพื่อที่จะมาแบบ happy birthday กับน้องๆในกลุ่มแคทชอบที่นี่มากเลยนะ เพราะว่าแบบเป็นทุกวันเสาร์ที่เราอยากตื่นไปเรียน เพื่อนด้วยสังคมด้วย วิชาที่ได้เรียนอ่ะมันก็สามารถเอามาใช้ต่อยอดกับชีวิตประจำวันเราได้จริงๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังสนใจมาเรียนปริญญาโทที่ม.รามกันนะคะ
แคทก็